มาฟังกันชัดๆ วิภาวีศรีทองพูดอะไรกับแฟนคลับ หลังจะไม่ได้แข่งนาน ส่งกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง เอ เอ็น เอ็น Sports Like แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารกีฬาวอลเลย์บอลของเรากันนะคะ สำหรับควันหลงการแข่งขันวอลเลย์บอล kovo วีลีกเกาหลีฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ รอบที่ สี่ ซึ่งฮุนไดทีมของสองวิภาวีศรีทอง เอาชนะกวางจูเปเปอร์แบงค์ไปแบบสุดมัน สามต่อหนึ่ง เซตด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อเก้า ยี่สิบเก้าต่อสามสิบเอ็ด ยี่สิบแปดต่อยี่สิบหก และ ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า ส่งผลให้ทีมครองจ่าฝูงหลังจบเลกสี่ และหลังจบเกม สองวิภาวีศรีทองเองได้ออกมาเฉลยปัจจัยที่ส่งให้เธอโชว์ฟอร์มปังๆกับฮุนได ทีมต้นสังกัดในวอลเลย์บอลลีกเกาหลีใต้ โดยได้ระบุว่า ทีมเรามีคนดีๆเยอะ ผู้เล่นวัยเดียวกันก็มีเยอะเหมือนกัน เลยเข้ากันได้ดีทั้งในและนอกสนาม ก็เลยทำงานร่วมกันได้ดี มันทำให้ฉันมีความมั่นใจมาก ซึ่งหลังจากนี้นะคะ ลีกเกาหลีใต้ค่ะ จะมีการพักยาวๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีแข่งทีมฮุนไดค่ะ อีกครั้งหนึ่งในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเจ็ด นาฬิกา เดี๋ยวเรานะคะ ลองไปฟังความรู้สึกของสองวิภาวีบางส่วนกันบ้างดีกว่าค่ะ หลังจากที่ต้องพักแข่งยาวนานนะคะ ก็กลัวแฟนๆจะคิดถึง อยากให้ทุกคนมาเชียร์ทีมฮุนไดเยอะๆ เนื่องจากมีการพักลีกที่ยาวนาน ก็จะพยายามดูแลตัวเอง พยายามกินวิตามิน แล้วก็พยายามกินอะไรที่มันจะสามารถดูแลตัวเองให้ดียิ่งขึ้น ไม่อยากให้ป่วย ไม่อยากให้เจ็บ หายไปนานก็อย่าลืมกันนะคะ และวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อย่าลืมมาเจอกันอีกนะคะ สำหรับตารางคะแนนล่าสุดค่ะ อันดับหนึ่งยังเป็นของฮุนไดมี ห้าสิบแปด คะแนน สอง Pink Spider มี ห้าสิบ คะแนน สาม จี เอส Caltex มี สี่สิบสาม คะแนน สี่ Red Spark มี สามสิบหก คะแนน ห้า ไอ บี เค มี สามสิบสาม คะแนน หก ไฮพาร์ทมี ยี่สิบห้า คะแนน และ เจ็ด เอ ไอ Paper มี เจ็ด คะแนนเท่าเดิมค่ะ และโปรแกรมลีกเกาหลีใต้นะคะ ในรอบที่ ห้า สัปดาห์ที่ หนึ่ง เริ่มวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเจ็ด นาฬิกา ไฮพาร์ทพบกับ Pink Spider สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเจ็ด นาฬิกา ฮุนไดพบกวางจูเปเปอร์แบงค์ หนึ่ง กุมภา เวลา สิบเจ็ด นาฬิกา เลสปาร์คพบ ไอ บี เค สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเจ็ด นาฬิกา จี เอส Caltex พบ Pink Spider สาม กุมภาพันธ์ เวลา สิบสี่ นาฬิกา กวางจูเปเปอร์แบงค์พบไฮพาร์ท สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสี่ นาฬิกา เลสปาร์คพบฮุนได และทั้งหมดก็คือเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้ อย่างไรก็ตาม อย่าลืมร่วมส่งแรงเชียร์แรงใจให้สาวไทยของเรากันทุกๆนัดด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ